สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาพบนะครับกับผมนะครับ เหมือนเดิมเย็นๆนะครับ ตองหนึ่ง นะครับกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ เดี๋ยว ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ขวัญนะครับ ติดธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะครับ วันนี้ผมจะมากับรถคันสีดำนะครับ สัญลักษณ์ก็บ่งบอกวันก่อนมากับรถปี สองพันแปด นะครับ วันนี้ผมจะมากับรถ Volkswagen Caravelle นะครับ เครื่อง สองพัน ดีเซล ปี สิบสาม เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เปลี่ยนน้ำมัน มีเทอร์โบ สอง ลูกนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า bi-turbo นะครับ ดูได้เลยครับ ให้ดูก่อนนะครับว่าสีดำนะครับ ดูดีนะครับ มีเสน่ห์นะครับฮอนกฮูกสองตัว ห้าหกหกสาม นะครับ ถือว่าเป็นเลขสวยพอสมควร ลักษณะของตู้โฟล์คเขาจะไม่เปลี่ยน
บอกลูกค้าว่ามีรถ
body
บอกรถตู้
นะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับ
จองมาเลย
เขาจะไม่ค่อยเปลี่ยน body โฟล์คจะดูไม่ค่อยออกว่าเก่าหรือใหม่นะครับ มันจะอยู่ทรงนี้ตลอดแค่มันเปลี่ยนไฟหน้า นะครับ กระจังหน้า ไฟท้ายนะครับ ตัวถัง body นะครับ ยังคงเดิมนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ ช่วงล่างเขาจะดีนะครับ ขับทางไกลสบายนิ่ม และมีความเป็นส่วนตัว นะครับ ตัวนี้ก็แตกต่างขึ้นมานะครับ เป็นปี สิบสาม มันมีไฟ แอล อี ดี ขึ้นมานะ พี่ขวัญเชิญครับ
สวัสดีค่ะนะคะอ่ะมาดูน้องหนึ่ง
ครับผม
คันนี้ ปีสิบสาม
ปี สิบสาม ครับ
แล้วน้องหนึ่งดูไฟคันตัวนี้
ไฟหน้าต้องเป็น แอล อี ดี เพราะว่าตัวนี้มันเป็นปี
สวยมาก
สิบสาม แล้ว
มันเปลี่ยนโฉมแล้วนะคะแล้วก็ข้อดีของโฟล์คคือไม่ต้องตามแฟชั่นตามอะไรเลย
ใช่ครับ มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนโฉม
โฟล์คเนี่ยจะเป็น จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าปีนี้เปลี่ยนไปนู่นไปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไม่บ่อยนะคะโฟล์ค
โฟล์คไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแค่ไฟนะครับ กระจังหน้า แต่ ระหว่างปีนะครับ มันจะไปวัดกันอยู่ภายใน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ตัวนี้นะคะปกติตั้งอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับพี่ขวัญกับน้องหนึ่งมาวันนี้ต้องเอาไปถูกที่สุด
แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ ย้ำนะครับ แปดแสนนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหกหมื่น
คุณได้
บาท
คุณได้โฟล์ค Caravelle เลยนะคะ
นะ ทีนี้ไปต่อนะครับ
อ่ะมาเลยจ้ะ
มานะครับ นี่คือล้อเดิมนะครับ ล้อโฟล์คนะครับ ล้อเดิมๆนะ เห็นไหมครับ แม็กโฟล์คนะครับ ลวดลายก็ อ่า ลวดลายเรียบๆนะครับ ดูดีแต่ว่าแข็งแรงนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ล้อ ล้อติดรถล้อโฟล์คนะครับ แข็งแรงมากนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ แล้วก็ประตูนะครับ โฟล์คต้องเป็นประตูสไลด์อยู่แล้วนะครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับ อ่ะ พี่ขวัญ
สีสีนี้ไม่ต้องไปเก็บเพิ่มเลยนะน้องหนึ่ง
ไม่ต้องครับ
ใช้งานได้เลยนะคะ
นั่นแหละครับ พี่ขวัญดูนะครับ เห็นพี่ขวัญเลยนะครับใน
เป็นเงาเลยนะคะเห็นพุงพี่ขวัญเลยนะ
นะ เห็นนะครับ สะท้อนแสงนะครับ อ่าไหนๆก็เปิดแล้วนะครับสไลด์
สวยเลย
สไลด์ประตูไม่มีสะดุดนะครับแสดงว่ารางประตูสายพานทุกสิ่งทุกอย่างยังดีอยู่
ไม่มีไม่มีอืดนะไม่มีติดขัดแล้วน้องหนึ่งดูเบาะสิ
นะ ใช่ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้านะคะปรับเอนปรับนั่งปรับนวดได้หมดเลยนะคะอันนี้
ใช่ นี่นะครับเบาะไฟฟ้าอ่า
ปรับได้เลยจริงๆระบบ วี ไอ พี เลยนะคะคันนี้น้องหนึ่งทีวีก็มีพร้อมนะคะ
ภายในนะครับดูเป็นสีอ่าสีออกอ่าสีสีเทาๆนะครับดู
ก็เข้ากันกับกับ
ใช่ครับดูเรียบ
แมท เขาเรียกว่าแมทกับตัวนอกเลยเนาะ
ใช่ดูเรียบๆนะครับดูและสบายนะครับไม่ใช่สีสันที่ฉูดฉาด
ใช่ค่ะ
จนเกินไปนะครับเป็นสีพื้นนะครับสีพื้นสีเทา
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับโฟล์กนะครับที่คนเขาซื้อกันก็เพราะว่ามันมีกระจกกั้น
เวลามี
คอนโซลนะครับตรงนี้นะครับ
คนขับเวลาเราจะคุยงานข้างหลังเราก็ปิดปิดกระจกได้เลยนะคะ
ใช่ นะ นี่นะครับกระจกบานเดียวนะครับไม่พอมันมีสองชั้นนะครับกันเขาเรียกว่าหนาแน่นนะครับกันสองชั้นนะครับนี่ดูนะครับข้างหลัง
สวยทุกมุม
นะครับกันชนหลังนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับพร้อมมาด้วยกล้องนะครับที่ทำออกมาได้แนบเนียนเหลือเกินนะครับ
ไม่สะดุดตานะคะว่าว่าว่าอันนี้มัน
นะครับ ใช่
มันติดมายังไงนะคะ
ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆมันจะออกมาแบบนี้
ใช่
นะนี่ดู
มันจะมองเห็น
สุดนะ
ดูเก๋ไปเลยนะคะบางคนบอกสายอะไรพี่ขวัญเนื่องจากคันนี้เป็น วี พี นะ
ใช่ครับสายไฟ
ไม่ว่าจะเป็นระบบลำโพงระบบเครื่องเสียงของเขานะคะนี้บอกเลยว่ากระหึ่มแน่นอนนะคะเนี่ยค่ะที่วางแก้วเขาลายไม้
ใช่ครับ อืม
ตัดกับเบาะสีครีมนะคะสวยงาม
ดูนะครับนี่นะครับต้องบอกก่อนนะว่าสีดำนะครับข้างหลังนะครับเดิมมันดูกันยังไงนะครับพี่ฝัน
ยังไงคะ
มันไม่ใช่เป็นน็อตนะครับเป็นหกเหลี่ยม
เป็นยังไงคะ
พี่ขวัญดูนะครับหัวของของของโฟกนะครับมันเป็นหัวจีบ
อ๋อ เฮ้ยตายแล้วพี่ขวัญเพิ่งสังเกตนะคะไม่ใช่น็อตรถตู้พี่ขวัญนะคะเนี่ย
นะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่หกเหลี่ยมนะเป็นหัวจีบหัวจีบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าใส่ประแจบล็อกหัวจีบเข้าไปแล้วขันสีแตกแน่นอน
พี่ ไม่มีสิทธิ์ขันเลยนะคะรถตู้โฟล์กนะคะดูได้ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุมาหรือเกิดอุบัติเหตุมาดูง่ายดูง่ายกว่ารถตู้เราอีกนะ
ใช่ครับ อ่า ดูได้ครับ นะ ดูง่ายกว่าครับ
ประตูอัตโนมัติทั้งสองข้างนะคะแล้วก็เบาะไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะเบาะรางนะคะ
อ่าเห็นไหมครับแต่นิดเดียวนะครับประตูก็สไลด์กลับนะครับ
นี่ เอามือเอามือแค่แตะนะคะไม่ต้องไปดันไปทำอะไรนะคะมันจะล็อกโดยอัตโนมัตินะคะน้องหนึ่งตัวนี้นะคะเป็นที่วางเท้านะคะปรับโดยไฟฟ้านะคะไม่ต้องไปใช้มือเอนเบาะก็ใช้ไฟฟ้านะคะทุกขาค่ะเอนเบาะก็ใช้ไฟฟ้านะคะแล้วก็กระจกสองชั้นนะคะ
อ่า นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ อ่ะ
ถ้าเรามีธุระคุย เรามีธุระคุยกับเอ่อกันในในรถ แล้วก็ปิดกระจกสองชั้นด้านหน้าได้เลยค่ะ
อันนี้ปิดชั้นแรกก่อนครับพี่ขวัญครับ
ปิดชั้นแรก
อ่าอันนี้ปิดชั้นแรกก่อน นี่คือไม่ได้กันอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากกันให้มากกว่า
คุยความลับนิดนึง
ชั้นที่สองครับ
ชั้นที่สองเลยค่ะ
หรือไม่อยากให้มองมาเลยครับ คนขับก็ขับแต่รถไปก็ติดฟิล์มดำหรือติดม่านซะ
อ่า ทีวีขึ้นหน่อยค่ะ
อ่าได้ทีวีนะครับ
ต่อไปเป็นทีวีนะคะ
ชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับ สายตัวนี้นะครับก็คือสายที่เสียบพวกอุปกรณ์เพิ่มนะครับ พวกเครื่องซึงเครื่องเสียง เสียบคอมเสียบอะไรได้หมดนะครับครับ
จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดได้เยอะจัดได้เต็มก็ได้นะคะ หรือจะดาวเอาดอกเบี้ยพิเศษกับพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งได้เลย
ครับ
กับรถตู้โฟล์ค Caravelle ระบบไฟฟ้ารอบคันจริงๆเลยคันนี้นะคะ ไฟเอยแอร์เอยนะคะ แค่นี้ก็สุดยอดจริงๆค่ะโฟล์ค Caravelle นะคะ อันนี้อันนี้ตัวนี้นะคะ
อันนี้ไม่ได้เก็บของครับ
เก็บเก๊ะเป็นเก๊ะเก็บของ
อ่าไว้เก็บพวกรีโมงรีโมทนะครับ
นี่ค่ะ เก็บเก๊ะนะคะ ทีวีเมื่อกี้เปิดแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ใครมีจอโน้ตบุ๊กนะครับ จะนั่งทำงานนะครับ มีสายนะครับ สายไฟบ้านให้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญครับ เดี๋ยวผมไปข้างหน้าหน่อยครับ เพราะว่าอุปกรณ์เขาก็ค่อนข้างพอสมควรนะครับ
ได้เลยค่ะ
ข้างหน้า ข้างหน้านะครับ ก็เป็นจอนะครับ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็นระบบเกียร์ ดี เอส จี นะครับเจ็ด speed นะครับ ของรถตู้โฟล์คนะครับ ระบบเกียร์นี้นะครับ มีรถตู้โฟล์คค่ายเดียวนะครับ ที่นำมาใส่อยู่ในรถตู้ นะครับ ดี เอส จี นะครับเจ็ด speed
รุ่นอื่นไม่มีนะน้องหนึ่ง
รุ่นอื่นไม่มีครับ
รุ่นอื่นพี่ confirm เลยนะคะ ไม่มีระบบตัวนี้นะจ๊ะ
ไม่มีนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ถือว่าจับ ได้ เหมาะมือนะครับ ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ กระจกนะครับมองข้างนะครับ เป็นปรับไฟฟ้าหมดนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับ ปุ่มปุ่มนะครับ ใช้ได้หมดครับพี่ขวัญครับ
ใช้ได้หมดเลยนะคะ
คอนโซลคอนโซลนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ